คือว่าเอ้ยมันฮัดคอคือมันฮัดคอคือกับว่ากบนี่ถ้าเกิดพันจะแป้งมันนี่จะแป้งกระเป๋าไว้แบบนี้แล้วกูขับรถกูไม่เห็นมันนี่ลุง
อ๋อแล้วมันบังหน้าที่เด็ดตัวกำเบรกเลย
แม่นี่มันเห็นจังซี่คือมันไม่เห็นกูก็เลยยัน แม่ใจตาแรกอีกจ้ะ
อะไรก็มึงติด แบบนี้
จะนั่งอยู่นี้พรคำ นั่งอยู่หันแต่คือคือเบรกบัดนี่
นี่แหละ แบกมันกูก็จนจักแท้แท้
ครับทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซี เบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเนาะพบเจอกันในคลิปนี้ กะ มาก็เพื่อนเนี่ยพี่น้องเนาะแต่ว่าเรื่องอาการนี้ ก็ ยังพันธงบ่ได้พี่น้องเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมอยู่ว่าซั่น เอาบ้านนี่พี่น้องเอ้ย เออ เออ
เดินเดินอยู่แฉมันมันจะก่อนไม่ได้มุดเลย
อืม เออหัวปูดเลย ไป
แตกเลยนี่ลูก
หือ
แตกนี่
โอ้แตกเลย
แม่นแตกหมดเลยนี่
ราลานเชนนมชาชาบูดู
อืม
เออ แตกเลยพี่น้องเอ้ย มันมีปุ้ย นี่คนบ่เป็นหยัง เนาะ
ก็ตามเลือดก็ไป
เออ
ไปหมดเลย
ปาดโถ เนาะ เบี้ยวเบิด
ไปหลอก
เออ งามดอก
นี่ ไปหมด
อืม
ไปหมด
มันเอาหัวลงตั้งเลยเลยเนาะ
แม่น
มันปีนหมดเลย
ปีนใหญ่มันเลยได้เขา
มันมันขึ้นท่าได้ชีวิตน่ะ
ฐานนี่แหละลุงไอ้
ฮะ
ทางคิดว่าฐานนี่แหละกูกลับมันนี่ได้ คิดว่าจังชีนะนะ
โอ้
จังชีได้หัวก็ว่าจังแตกมา
แบบว่า
ซ้ำอยู่ครัวพุ่น
ปา
เป็นหัน
ดโถ
กันคือแนมเห็นรถจะกลับคือก็จะเป็นเท่านี้
กำไปว่าตีนกาปิ้นขึ้นเลยเนาะ
แม่นคือก็มันตีลังกาหมดเลยแยกคนละทางเลย
อืม ใช้เอื้อยมันได้เป็นยังไงจ้ะ
มัน มันอะไรนั่นโคมันเลยเมนเลย
ฮะอันนี้คุ้มไว้
เออ
<laughs>
มาเดี๋ยวลุง
โดยโดยเป็นยังไงแหละเจ็บเจ็บบ่อดอ่ะ
บาทโคในเรื่องบาท
บาดหัว ป้าปูดปักใหญ่นี่ก็ได้ โอ้ บ่ได้ซักยาบ่อยนะ
ลูกกันเลย บอ
ป้าหัวไข่
กูใครหมด
เอาคือบ่ซักล่ะ
บอ
เอ้า
ยันเงินบ่พอ
เอ้า
จะไหนอันก็จะได้ตายปะลูกนี่
อืมไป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 นำ ให้ไผก็ได้ไปนำหมอมันมาซักให้นะ
ไม่ได้เจ็บปานใดดอก
เออเน้นบ่เจ็บมันแหละ มันย่านเลือด แม่นอยู่ตอนนี้ย่านมันเป็นเลือดคั่ง เลือดอนากล้ามนะ
แม่แบบนั้น
ให้อาเทวก็ได้ไปนำหมอเพิ่นนะเพิ่นยังอยู่อยู่บ่ ฮะ หมอไปดงแล้ว แล้ว
ตอนแรก
ตอนแรกมันมาบ่ เออ เข็มเท่าไหร่น่ะ
สองเข็มจากจุดนั้นแปดสิบเนาะ
แปดสิบสองเข็มนะ
สองเข็มแปดสิบ โอ้ยซักได้อยู่ดอกซั่นน่ะ บ่มีดีก็หน่วงสิจ่ายให้ดอก
นี่นะ ชื่อนมลูกแน่อาทิตย์หนึ่งทงหนึ่งพอ
อืม อืมเออจังว่าจะบ่ได้เอานมให้ลูกกินน่ะ อืม
ไปคือผู้ใดไปคือจนเกือบเอาชีวิตบนรอดมันได้
อืมใช้กรุ๊ปด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้มาเบิ่งดูกรุ๊ปตัวอย่างมามาสาธิตให้เบิ่งด้วยค่ะ
ไปเด้
อืมสาธิตก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย อืม เดี๋ยวมันตีนกาขึ้นมาเลยพี่น้อง
นี่แหละดูง่าย
ฮะ
นี่
ใช้เบิ่งสาธิตให้เบิ่งดูตัวอย่างมันน่ะ
แบบนี้ ใช่ เป็นชี่ ไปงามกังเวนเด้ฮ้อน
เออ
เห็ดจังใดก็ยันบางงามเห็ดจังใดก็ยันบางงาม
อืม
บัดนั้นขับรถไปทางดีก็ใช้เลขสอง มันก็อยู่ทางหลังนี่
เออ
แต่คือว่าเอ้ยมันฮัดคอกึมันฮัดคอกึกับว่ากบนี่ถ้าเอ้ยเพิ่นสิแป้งมันนี่สิแป้งกระเป๋าไว้แบบนี้แล้วกูขับรถกูไปเฮ็ดมันนี่ลุง
อ๋อแล้วมันบังหน้าที่เด็ดตัวกำเบรกเลย
แม่นี่มันเฮ็ดจังซี่แล้วกูอันบ่เห็นกูก็เลยยันมันไปใส่ๆกูก็แปลกจังซี่เลย
โอ
แล้วมันก็เล้ยยกดึกกูจากทางใดทางใดแล้วมันเลยบ่เห็นเลย
อืมแบบว่า อืม บอกง่ายคือ บัง เออ
คือว่าเป็นยันชาเหตุกบนี่แหละเนาะลุง
เออกับกรุ๊ปมันแหละ
ตอนนั้นก็กูเป็นเจ้าของหันกูใช้กันนอก
อืม
อันก็กันนอกบางนากูกูเป็นกูเป็นฟองเจ้าของ มาวันนี้รถจะเลงมันนี่กุบบังหน้าอีกมันนี่เกือบตายอ่ะกู ชีวิตเอ้ย
อื ม มัน
ตอนนั้นก็จนชอบคือก็จนเวอร์
อืม
ตอนนี้ตาก็อีกเวอร์นี่ก็จนปู้
<laughs> ตาปูดเลยเนี่ยยันที่เลือดตกข้างนะ
แน่นอนของคุณยังเจ็บยังวินหมดเลย
อืม
เออ
อืม
ใช่นางแต่จะไปแล้วค่ะ
นี่ แตกเนาะ
ไป
เฮาคือชักติดเตอ
ไปหมดเลย
ก็ สาเหตุมันก็รถบ่ได้เจือกบ่ได้หยังดอกพี่น้องบ่ได้หยังเพียงแต่ว่า
บริเจือกบริยังเท่าแต่มันยกเรือปีนไปเลย
บ่กับโต
เป็นนี่เลยรถ
อืม คำว่าโตเหยียบเบรกหลังนั่น
ถ้าเหยียบเบรกนี่คือใจหันบ่เป็นยากเนาะคือคิดว่าเนาะลุงแต่นี่คิดจังใดก็คิดว่าโอ้ยไปตามชายชายแล้วบัดนี้มันไปชายชายไปเห็นได้ไปเห็นหุง
อืม อืม
จามตัวนี้มันยกเลยบัดนี้ฮัน
เอ อกี่แม่กี่เบรกหน้ากี่
โอ้ เบรกมาเลยล่ะ
คือไอ้ตุกไหนคลุกเลยตุกไหนคลุกเลย
คือเลยกระดาษชายชายเลย
หัก
ยาวก็หาเออ
แต่มีน เป็นแน่เอาไปอ่ะ
พอแล้วคุณเอ้ย
กบยาวก็เจาะอ่อนกระตรางเอาไหม น่าเลยจะได้ไปกันเนี่ยมันคงรางเอา
อืม อืม
มันเกิดเป็นไม่ได้ปัญหามันก็แปลกกันในทุกมันมันจีบกับที่เจ้าเละมันแหละ
ต่อละตัวแชร์คอยก็ยอหาเรื่องงาน
อืม
ก็เป็นกบอะไรหัตถกองก็แม่
หัก หักเพื่อยนั่นยังยังติดอยู่นี่
แม่น ตัวนี้ละเต็งแล้วนี่
อันนี้อันนี้บ่ทับเจ้าน่ะ เออ
ถามเราทางน้องพันแล้วลมอะก้อยเอ้ยค่อยเอ้ยค่อยแต่ว่าใช่เอ้ยพากันยกรถขึ้นนั่นขึ้นได้เบื้องนึงลีนหันเหียจอกจอกเลยบันนี้หัน
อืม
คือเจ็บจนคือจะตายหัวนี่คือยังชวนเอ้ยพันอยู่ให้อยู่แบบนี้รถ
อืม
ตามเมื่อมันแล้วขับเมื่อรถนี่ ออกเด้อว่าจังหน่อยคนหนึ่งมันเป็นสองคน
คนหนึ่งเป็นสองคน
แม่น
เสียสารพัดแล้ว
จะเป็นจังใดจังใดเลยตา
หากจะว่าเอื้อยเอื้อยนี่นั่งอยู่หม่องนี่เนาะ
แม่นแล้วน้องนางอยู่บ้านนี้
อืม พอนข้ามมันนั่งชนมันก็เลยพ่งไกล
คือนางอยู่บ้านนี้คือขับรถได้บัดนั้นมันไปยุกรถ
อืม
ต่อ เพราะคำออกนั่นคืออันนั้นเป็นอันรถไอ้เปลนคือเยอะเยอะจอเลยแบบ
เขาเจ็บ แบกนู่นกูกะจะเจ้าเงาเนี่ยบักเนี่ย
อืม
เออ
พ่นอยู่พ่นพ่นกูหัน กูหารถแบนเลยเกิบกูแบน
รถอันเงินอันตะเงินเราคือจะไปได้ชอบแหละ พอแหละตัวก็ได้
แตก เออไป
แต่
คือเป็นที่หลังเขาเลย
อืม นี่ ยามันออกรถแตกอ่ะอันนี้มันแตกบ่เป็นหยังดอก มันมันสอบได้อันนี้แหละคนบ่เป็นหยังคนนี้
กูอยากลาบแล้วกูขับรถนี่นี่ลายเทือลายเทือ
อืม
อยากลาบเลยนะ
อืม
เป็นนานเป็นนี้ ยอม มีกันเนี่ย เฉพาะปีนี้เดี๋ยวลุงมีแต่แนวกูจะเป็นแนวเจ็บปีนี้
อืม
ปีเป็น
ดูเลยคิดไทย
กระเจรถก็เห็นอยู่กระเจรถก็ หนักมากอะ
เจรถอีสาน
ฮะ
เจรถอีสาน
เจรถโตนะ
เจรถจริง
อืม
แต่ก็แค่นั้นละมือ
อ้าว
อ่า กระแจแจรถคือตะดอนนั่นน่ะนี่ลูก
เออ มันอยู่ในอันกระสอบมะขาม มันก็บ่ถือแล้วมันคนละนั่นกัน
อ้าวมาถึงอย่างกันเนี่ย
บ่แล้ว
โอ้โห
มีแต่มีแต่ ไปขอเอาเบ้าน้ำเขานะคืน
เบา
แล้วเบ้ากระแจนะ
อ๋อ
มันเปลี่ยนออกมานั่นมาเอามาไว้ก็ได้
มันมาใจกูเนอะลืม
อืม อันนี้
ไปมันเลยได้
เออ
จนบ่คือรถคือยังแน่
คิดเบิ่งว่านี่พี่น้องถ้ารถมันนั่นธรรมดา
จะแตกบ่นี่
มันมันมันนี่มันหมุนมันจะหมุนขาง อันนี้มันแบบมันหัวซักเลย
ว่าคือตีลังกาเอา
อืม
นะไม่กันไปเลยอะไรมันก็น้ำมัดไม่ก็ตอนใน
ครับ
รถในชิปี
แล้วไปกบไหนกบแน่กองหันปอดกระตะแวดไหนบักแน่ไหนขับรถในจุดตาราง
อืม กำกำแล้วกำปั๊บมาเดียวด้วยนะเนี่ย
บักแน่ ไหนก็กำกันเลยเจ้างอคือจับเละเละตามเละเลยหนึ่งมังแน่บะใช่ใช่
ก็อย่าหา ใช่
เบกนาเบกหลักนะก็ก็กำเบกนาแต่
อืม
เออ น่ะคือแต่ใจได้กระแปกกันให้เยอะคือแต่ใจคือแต่กระแต่แปกกันเลยคือจน
อืม
ก็เตะที่ได้
เลยชักเจ้างอเลย
ความเอาไปไหนก็เชียร์ไปนะบ่ ก็ไปเอาคืออันก็ ติจะพูด
กองเอเล่อีกดิ บ่ได้กองแล้วเนาะแตกพระผ้าภัย หูเอื้อยตี้ดีแล้วหลบบ่ทับแอวฮัก
หัวนี่
หัวปูจำเลยไข่นี่
เลือดออกแล้วนี่
เลือออกหน่อยนึง
แต่ว่ามีคนเป่าให้นี่ปูเราก็จนอันนั้น
อืมเป่ากับแม่นอยู่หักจังไดก็อยาก มาช่วยดีก็คือเอ็กซเรย์เบิ่ง หรือว่าสแกนเบิ่งนะ
ไปเบิ่งนี่ก็จะว่าได้สมองก็เชื่อมาได้
อืม
ของโควิดหมดแล้วเนี่ยก็เจ็บหมดเดี๋ยวนี้ฮะ
ตอนนี้ยังวิ่นอยู่ปะ
แม่นโควิด เจ็บหมด
ที่น่ะอาจิพรให้ได้รับ
ก็จน
แล้วเอาบอกอยู่ให้นอนเบิ่งอาการก็บ่ยอม
ทำทำอะไรคิวตาควายเนาะ
เออ มันใหญ่กว่าตาควายอีกยังมีอารมณ์ขันเฉย อืม
<laughs> อะไรเลยซ้ำคิวตาควายเลย
อืม มันเลือดซ้ำเห็นว่ามันมันมันบ่ออกแล้วมันซ้ำ มันซ้ำมันแดงเบิดเลยหัวตัวนี้เบิ่งเด้อขอโทษนำเด้อนี่พี่น้อง
เรื่อง หมดเลยเลย
นี่
เจ็บแท้
มันแดงเบิดเลยเด้ออันนี้เอาสัญญาณว่าเลือด เส้น
มันช้ำนาวมาเลย
เออ พยันเลือด ยังนะเส้นพลอยนะ
นี่แถวฮอตพี่พระลูกฮอตพี่เจ็บมัน
อืม
ฮอตพี่หมดเลย
อาจารย์ตอนนั้นที่มันสิบวม
บวมหมดแล้ว
อันตรายเลยเพราะว่า ลุงมาคิดใช้เหตุการณ์ที่ คนในบ้านนั้นว่าอัน ล่ม ล่มยังตายนะอันนี้ยังเต็มแล้วยาง
ย่าง
อืม
แล้วหันยาง
อืม
ยางลมตายเลย
อืม
เดี๋ยว
ว่านชื่นนี่นะหาจิพาหาจิพาว่านนี่นะ
แต่เลย
ลมซื่อๆนะ
เฮ้ยย่างไหนบ่ได้ขี่รถขี่ล่างนะย่างซื่อๆนี่
หัวเราตามไม่ใช่
มันก็สิมันก็สิตำ ก้อนขี้หินในพื้นนี่แหละ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้เฒ่าหันแห้งอยู่เนาะ
เราเฒ่าแล้ว
อืมแต่เราก็หันแห้งอยู่
ก็บ่พอตายบ่พอตายดอก
อืม อันนี้กันเด้อนี่ ย่านแต่อย่างเดียวย่านแต่เลือด นั่น ในอันกับเกิดหยังเส้นฝอยเลือดนี่แหละ
ปีนี้เกือบจะเอาชีวิตบ่รอด
อืม ตอนนั้นก็ที่ ถอดแต่ส่งหน่อยนึงก็ได้ คำกำเบรกหลังใส่กับใครเนาะ
แม่น
มันเหยียบเบรกหลัง
ทานยังอยู่เบรกนานรถคิดว่า
คิด
รถนี่ไปช้าๆเราไปเห็นหุงถ้าเกิดเพิ่นปลดก็บ่ออกจากเถื่อความรถปีนพุ่น ไปทางไทยทางบ้านกบมันจะออกแต่นานเป็นจังได้
อืม แต่กรุ๊ปบ่เป็นหยังเนาะกรุ๊ปเนาะ
ก็เป็นอย่างคือเก่า
อืมกรุ๊ปบ่มุนบ่หยังเลย ว่าครั้ง
จักมันอยู่แบบใดกบ
จักอยู่แบบไรกบนี่ลูก
เอาอย่ามันหลุดมันปลิวไปเลยเพราะว่ามันหลุดจากทางตัวแหละ เพราะมันมันกวบตัวแล้วมันมันมันอยู่พังพี่สายมันน่ะ
เคยกับพังพี่แหละ
ฮะ
พังพี่แล้วแบบนี้นี่
เดี๋ยวสั้นป่ะใช่
แม่นมันออกไปแบบไหนแบบนี้ฮันขันเอ้ยพันดึงก็บ่ออกได้ดึงจังที่แหละ
อืม
แต่ว่าคือคือคือประธานคือกับแบกมันนี่
อืม อืม
ก็คิดว่ามันเปลวเป็นแล้วนี่นะ
อย่าใส่มันจักเทื่อบัดนี้ ใส่หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกอันปังที่คลองได้ตอนนั้นก็ได้
เอาหมวกกันน็อกตัวกับเอาแว่นมันขึ้นดิ
ตอนนั้นคือเอาแวนลง
อืม ตัวกับแว่นขึ้นก็ได้ ห้องบอกอยู่ หมวกกันน็อกเด้อหมวกกันน็อกเด้อ
ใช่หมวกกันน็อกอันหัวมาแตก
อืม
ตอนนั้นมันชอบแตก
เรือกันกันไปยังไง
อ่า ประตูได้เป่า
อะไรมาจากอะไรไทย
ไป
ประตู
แต่ก็เป็น
หืม
โอ้แต่น่ะปุกมุดปุกเออ
ตบอกการรถว่าพัน
มันก็
ไปติตะกอก
เออขี้กูไปเลย บ้านแหบแต่ก็แต่ว่า บ้านแหบไป
ตะกอกมันแหบตัวแหละมันแหบ
ผ่อนคำนี่เจ็บทั้งทั้งเจ็บทั้งเหม็นผ่อนคำเพราะซับกระตาย
ไม่ชอบมันก็ไม่เจ๊
อืมของตัวเป็นยังไงของตัว
ยังดี
ยังดีแต่คน
มันใส่ในกระตานี่เราจับขึ้น
อืมอันนี้ผ่อนคำมันพุ่งไปแล้ว มันกระแทกลงได้ไง
แม่นมันใส่มันส่งส่งแน่
อืม แตก ผ่อนคำ
ไป
อืม
โอ้ยคืออาจารย์นี่เด้อ โอ้ย
อืม
แต่แต่จะเป็นปลาย
เป็นรถไทย แม่นบ่ เป็นรถไทยบ่
แม่น แม่น
แถวว่ะไม่นะแถวไทย
มาเยี่ยมเบิ่งอาการเบิ่งกึ
ที่หาก่อน
จะน่ะเกิดแต่บาก็ทางมาดอนแม่
อืม
เออนายได้นายแบบกัน
หนีมอง
เพื่อนรถ
เพื่อนโดดเอียดก็ทำกันเรา ไม่เนียว
แตรรารนุก และ แชมป์ แชมป์
ของเอามาเต็มรถบ่ของ
ได้อยู่กับแต่อยู่บ้าน
ของท่าน ก็ชื่อปิปอเก็ตนึง
เละเละเลยแกเอ
ปิปอ มาจากใจเราก็ชื่อหัวใจโลนึงตีนไก่โลนึงรสดีทงนึงเหล็กปิ่งอันนึง แล้วก็
ผมเงียนนั่น
น้ำมันหอยนึงมันจากใช่ใช่ตอนนี้ก็ไม่เห็น
บันต่อยเยอะ
รังจะกบอีตะกบรังรออะไร
ของกัน
บัทัน
ยังบ่เห็นเลยอยู่ในห้างอยู่บ่ได้มาบ่
หนึ่งราจากต่ออีก
จะเก็บหมดจะบ่
จักครบจักบ่ครบอยู่ในถังบ่ฮู้เลยเก็บอัน กระเก้ากูยังกูไม่ได้เก็บ
เกือบ
กูไป
เกือบกระถิ่มเลย
ทางเอ้ยเพิ่นเก็บเอามาเด้อ
อืม เอ้ยเนาะ พอนคำนั่งรถไถพี่น้องเอ้ยหนวดมากับกึ
มันจะเป็นความดักกับมันเนี่ยตา
พอดี จังหวะหม่องรถปีนนี่มันสิลงเป็นเนินเนาะ
เลยเป็นคอย
เป็นเอ่อเป็นค่อยแหละที่นี่แหละเพิ่นกำเบรก
เป็นคอยมันก็ไหลลุดๆแล้วใส่เล็กซองกันเลยมันก็ไหล
เออ อืมรถก็บ่ได้ไวดอกแต่ว่าเนื่องจากว่าเพิ่น
เล็กซอง
กำเบรกกระทันหันเบรกเบรกหน้า
เล็กน้ำ
พอเบรกหน้ามันใช้แค่เวลาฉุกเฉินเวลาเฮา เฮาสิจอดอิหยังซื่อเฮาสิจอดที่ห้วยใกล้ๆแหละเฮาเบรกกำก็ว่าเฮากำแตะๆได้อยู่กำคนต้องถนัดอีหลี
มันติดทอย
กำแบบนี้หัน
อืม
ยอมเลย
จัง
ฮะ
เออ
ประชาธิปไตย
ยอม
อืม
เรื่องดีอย่างแกเนาะ
ก็ได้ละ
อืม
คนอาย
กำจะชดเอ้ยมันกินไปอปารนาเล็กลังมัดไม่ตรังหอม
อืม
เออหนูไปจอดหนู
กบครู เอ็ดจัดคือโอนันจัดเองก็มุดหรือใช่ใช่ก็ตามใจก็เจ็ดใช่ก็พูดจริง
อืม
แหละใจตาแหละอีกจ้ะ
อะไรก็มึงติดโดนปัญหานะ
ติดปลาเลย
น่ามัน รถเป็น ตีกติเกิดมันก็ปะเอาไปพากตินี่ ตีกติปลา
ย้อนมันเป็น นูนนูนดินแห่เนาะ ดินแข็งอยู่ครับ
จะเป็นดินทรายก็ยังแค่แน่ติงเออยังอยู่บนเจ้าอันนี้โอ้
อืม อันนี้อันนี้ก็แย่ไปได้เติบเนาะ
ไปหมดแล้วนะลุงไอ้รถกิน
อืม
มีบอลอยู่
เติมมันกระแทกลงปกติเนี่ย
ขนาดแวนมันมันยังไปหมดบันนี้มันมีแต่หัวมันซื่อ
อืม นี่ได้
ปลายจะจัก
ยังบ่ถึงขนาดว่าเข้า ไอ ซี ยู พี่น้องเว้ย
ก็นาเรียเรงจะมา
ไป
ยังดีได้บ่ถึงขนาดว่าเข้าเข้า ไอ ซี ยู อ่ะ
ไปเปลี่ยนพัน
แต่ก็ยัง
ข่าวห้องที่อยู่คือไม่รอดต้องลุง
อืม แต่นี่ก็ บ่เข้าแต่ว่าอาการมันก็ บ่น่าไว้วางใจเท่าใดเพราะมันกระแทกกระทบกระทั่ง สมองเด้
แม่นหัวคือลงก่อน
อืม
โหคือลงก่อน
อ้าวก็ลงก่อนนะดิ
มันสัตว์ปุดไปเลยติ
แม่นแล้วลังก็เคยเห็นตึม มันพาดในดินทราย ดินทรายอ่ะดินแห้ ตอนก็เจ็บเฮ้ยมีแดง
นะจะดันดินละจักหักหักกันเลยสบายเลย
กูจนกูติกูจะนับปลาปลา
ตะกี้คันว่าเป็นว่าชักเลยให้ตานี่ว่าเป็นไห้เลยจะตายเลยล่ะ ช่องแคมเป็นแทงใจเคย
จนชั่วโมงนี่ปลาในกระเทียกันเจ้า มุนนี่ได้ จน เสร็จนับอายไปที่แหละว่า จน
ตอนค่ำลงมา อ่า เขาก่อน เออตรง อืม การนัก เออ อืม
หอมแม่ลูกหอมแม่
เออเอาเอาดูคน เบิ่งอาการแม่บ่ เอา เออ
สวัสดีด้วย
โดยโดย
โอ้ย
เอาคู่เคยละทำเบ้ติดลูกชักนะคะ
ยัง
แม่ก่อนนะทางนี้ฉัน
ยังมาวันนี้ติดคิวบ่
วินหัวเลย
ติด วินหัว อืม
เอาไปเต็ดมันเจ้านะลูก
การวินหัว
มันเจ็บอยู่ไหน
เริ่มล่มปังงางนะ
มันเจ้าก็ไม่มาจีบเจ้าเจ้า
อืม
จากตามตัวนะไม่นั่งเลย
อืม
เวลาเต็ดก็แม่
เต็ดเด้อลูกเต็ด
เอ้ยมาลินบ่
แต่ว่าเราได้มองจะติด
มาลินบ่
ว่าพยายามมือเป็นรองแก้ว
ไม่ได้
เอ
เดี๋ยวแกนะไม่คือเป็นว่าอะไรแต่เมื่อก่อนไหน
อ ยามแม่ มากับเหตุ เหตุการณ์บ่คาดคิดจำเนาะ
เด็กมันไม่ติด
บ่ได้กินข้าวจางบ่จอหัวใจซ้ำบัดนี้
บางเขาเวลาจนแบ่งเลย
มีแต่เราไปซักยาเด้อ
อันนี้นะเขาว่าชักก้อนลูกเอ้ยไปเชื่อนะ
อืม ซักเข็มละสี่สิบบ่
ห้าสิบ
สี่สิบหรือห้าสิบ
สองแคสองแคมมันแปดสิบ
อืมสองเข็มแปดสิบ
ตุย ตุยซักจะเข็มจ้ะ
บ่
บอไปชักก็ได้
ไม่ใช่เลย
ซักรถเข็มหนึ่ง
ไม่เชื่อ
ชักทาเลือดท่าน
ชักพาเลือด
เออ
ห้ามไม่การหัวใจมันมัน
ซักรถ เออ
อันกระแตกเงือปืนเนี่ยก็เอ๊ะชำได้ทำไมปลาไม่ตะวันกุ้งหงแต่เนี่ย
เด็ก เลยนะ
เอาเดี๋ยวเอา
ปลาไม่กระปุงด้วย
กุ้งเงกระตาอ่ะปลา
อ่าน
ก็ก็งบไอ้แฉงเนี่ยเองเนี่ย
ที่ไม่เจ้ามือ
ไม่ต้องเอามืออ่ะ
แต่ คือดำมันก็ดำเคยไป จะตายไปเลยตัวคุณนายจังเลยบอกคือจะนั่ง
อ่าเดี๋ยวไอ้อันนี้ได้ไปซักยาเด้อ
กับใจขอบกับใจได้ลูก
อ่าโดยโดยไปซักดีได้
โดย
อืม เขากับผมมีเงินในกันแต่เขาก็จะให้
ได้ ได้คือกัน
เนาะ เพราะว่าน้องมันบ่มีเงินพี่น้องเลยคือหูคือกันเห็นกันนะ
ไปสักลงบัวพ่อเหมือน
คือแปลตอนไม้อะไรเจ้ากบ
อืม อืม
แต่มันนายจะมีสุดยาว
ใช้แว่นบัด
ก็ไม่ตะวันอะไรตายเจ้า
ยากระโดดคัน
อืม
กับโทษอาจารย์ปะมา
แปรอาชันในป่าเนี่ยป้า
คือในตะวะ
เลยอาจารย์
เต็ดในโลตามวาด
เอื้อยเพิ่นตายนี่กูกูจะตายนำเลยแต่ไหนผัวเราหาย
อืม <laughs>
โอ้ยตามวาด
อะไรเนี่ย
ใช้ท่าท่านั่งกันได้ท่านั่งสามคนนั่งแบบนี้นะ
นี่ลูก
ฮะใช้ขึ้นท่าทีมดู
เอ้ยเพื่อนท่านนั่งนี่นี่
ท่าทีมดูเอ้ยมันขึ้นมามึงดู เวลา
แบบนี้
จะนั่งอยู่นี่พรคำ นั่งอยู่หันแต่คือคือเบรกบัดนี่
นี่แหละ แบกมันกูก็จนจักใจใจเลย
อืม
มัน
ไปหมด
คืออันกระโดดมันคือพุ่น
จักแล้วไปไก่เอ้ยเพิ่นแบบไหนเนาะ
มันแบบนั้น
<laughs>
กูก็โย
แล้วตัวนี้นะกูบอกว่า
อ
เอ้ยืคือพุ่นพุ่นคือพุ่น
ม
เนี่ยคนละทาง
มันกระโดดอันนั้นแน่ตรงตัวนี้เป็นมันก็ดึง
เราก็บาดเติบเด้นี่นี่บาดมงนี่ว่าคือจะไข่โดน
อืม โอ้ปูดบอก
บาดนี่
เนี่ยปูดบางใหญ่หนึ่ง
เออนี่นี่นี่
ก็เลือดออก
นี่นี่
ย่านแต่เลือดข้าง
เออนี่นี่นี่มันก็บาดมันก็ไข่ดินี่
ป่านนี้ บอกซักยาบ่ซัก
นี่
เลือดออกมาแน่ฮะ
มีแต่ว่า ซักโลด
ชักแล้วมาชักกระยานคือกันนะนี่
บ่แล้วเอาเงินให้เพิ่นไปซักโลดเข็มหนึ่งฮะ
อันตะนะ
เราชักคำนึงไปชักลายกัน
อืม
เด็กแหละก่อนบนฟ้านั่นเด็ก
สาเหตุก็คือ
ไปก่อนบนฟ้า
รถพี่น้องเอ้ยมันตีนกาทั้งท้ายงายขึ้นมาเลย หัวหัวตัวนี้ซักขี้ดินพี่น้องเอ้ย
แม่ คนก็ตีลังกา รถก็ตีลังกา
อืม
ไปก่อนไว้ไว้
ไปคนละทิศคนละทาง
แม่น
อืม อ่ะก็ถือว่า
ชื่อนอก ชื่อใจชื่อตีนไก่ชื่อ เมื่อแล้วก็เช็ดไก่
อืม
ว่าไงใครเต้น
บอกทางพี่โตคนเด้ทางพี่โตคนในบ้านนี่ตันแรงมาซื้อจามเด้อว่าซื้อเป็นไก่ที่ขายได้ตันแรง
อืม
พันเมื่อนตายกูดู
เออก็เนาะเข้าเข้าน้ำเป็นชั้นหนึ่งเนาะ
ข้าวน้ำนี่
อืม
นำนี่ยาก
มาแม่นั้นไม่มีใครกินเลยข้าวหัน
เรา
อืม
ไป มาแต่นบาแล้วก็เลยไปนั้นพลานเลยไปทานกิน
ไปทานกินข้าวเลยนะ
รถปิ้นตั้งแต่จังโมงนี่
จึกจักมองบริเบิก
ประมาณบ่ายโมง
สองโมงละสองโมง
สองโมง
ตอนเช้าก็ไม่ได้กินเลยข้าวไปนะ
เพราะว่า
เยี่ยมเยี่ยม
ช่วงระหว่างเขาขับรถเนี่ยเนาะเพราะว่าพอดีอันตอนทำแม่โทรไปเขาขับรถอยู่
โดยคือนอนที่นี่แล้ว
บ่
เลย
เขาโทรโทรไปเขาขับรถเขากำลังมา แต่ว่าเขาอยู่พลานน่ะเขาอยู่หม่องอันพลานใต้ทางลุ่มพุ่น ยังพอพลานคักนะอยู่
อืม
แก้งอย่างนะบ้านแก้งอย่างนี้แหละ
บ้านนาแกง
เออ เออเนาะอ่ะก็มีแต่ว่า โชคดีที่ว่าบ่เป็น นักกว่านี้พี่น้องแต่ว่านี่ก็ ถามว่าบ่นักบ่ มันก็ยังวางใจบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันทุกคนเจ็บหม่องหัวบ่คือกันเบิดอาการเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ย คือกะอาการเป็นวินพรคำอาการเป็นวินเพราะนั้นก็หัวปูดซ้ำด้วยไข้นี่ เนาะ มีแต่ว่า ถ้าว่าอาการที่มันกำเริบกลางค่ำกลางคืนน่ะโทรหาเฮาก็ได้ เออเฮาก็สิ เขามันหลับ เป็นช่วงใดก็โทรโลด ก็ตาคำว่ามันเป็นว่าเออมันบ่ มันบ่ไหวแล้วนี่ก็โทรหาเฮา เฮาก็สิได้เข้ามาก็ ถ้าว่าเฮาเข้ามาบ่ทันหรือว่ามีคนใกล้เคียงพาออกไปไวกว่าก็ยังดี อะนะ
เลย
เพราะว่าบ่ได้บ่แน่ทั้งที่เฮานอนทั้งหลับทั้งฝันเฮาก็บ่ฮู้เมื่อกันเด้เนาะ แต่ว่าเฮารับสายไวขยุ่งเถื่อยันเฮานอนหลับบ่ฮู้เมื่อเด้ เนาะก็เพื่อไว้แหละแต่ว่าจังใดก็
ขอบใจหลายๆลุงเด้อที่ดูแลทางครอบครัวน้องจนสุด
เออ
หมด สุดความสามารถของน้องขมกขอบใจหลายๆลุง
โดยโดยแล้วก็ค่าคือค่ายาน้องมันก็ สี่แสนเนาะ
เลย
อืมพี่น้องเอ้ยก็แต่ว่ายัง แต่เรื่องตัว ที่พี่น้องอาการที่ยังยังบ่ไว้วางใจเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้น ยันเกิดเหตุภายหลังเพราะว่า ตอนที่พ่อลุงหนวดเป็นกับอาการแบบนี้แหละ ตกอูอูแบบนี้แหละ หัวพาดพื้นมาได้แล้วหัวเรามากำเริบเป็นน้ำหลังแล้วจะมองเสื่อม
ตอน รถคือตกจากของก็ไม่ได้เจ็บในหัวนะลุงก็ไม่ได้วินตอนนั้น
อืม
ตอนนี้ป้าทำหนักแห้งอยู่
หนักแล้วมัน
เลย
นู่นดินแห่นะ
ตีลังกาบักคักเลย
อืม มันหัวตัวซักลงแล้ววะเนาะ
แม่น
อืม
บนดินหินจำ
ทางทางเรียนกันไหนจะไปไม่บอก
อืม
แม่นบนทางพี่เที่ยว
ดี
อืม
ก็ต่อบนทางพี่เคส
อ่าเนาะ
เว้ยมันต้องตัวเอ็ด
ฮะการตำรวจจะขอจบคลิปปิดคลิปเด้อพี่น้องเราเป็นก็ได้แค่ใจโดย
โดยสบายดีเด้อขอบใจหลายๆทางพ่อแม่พี่น้อง
ลำ
เอฟ ซี มาทุกผู้ทุกคนที่เป็นห่วง
อ่า เพิ่นก็เป็นห่วงอยู่
ปลอดภัยแล้ว
เนาะ
เลย
ที่มันก็คอมเมนต์มาหลายเนาะพี่น้อง ลงคนเป็นห่วงนั่นแหละเนาะว่าคือเป็นจังได วะ เนาะ ฮะตอนนี้กาเฮาเรือนเฮาซ่านเนี่ยพี่น้องกายังเรื่อง ปลอดภัยบ่หน่วงยังบ่รับประกันพี่น้องเนาะแต่นะ มีแต่ว่า ถ้าเบิ่งอาการว่าเป็นจังไดมีแต่ว่าแนะนำให้เอื้อยเพิ่นซักยาให้ได้เด้อ
โดย
เออถ้าว่า ซักสองเข็มมันเงินบ่พอก็เดี๋ยวหนวดสิจ่ายก็ได้มื้ออื่นเนาะตอนนี้เราจ่ายไปแล้วห้าสิบพี่น้องเลยเนาะ
โดย
หาแต่ล่ำลาเลยนะบัดนี้สำบายดีเด้อตั้งนั้นเด้อหาพรคำกับสับกับเสียแตกมุนปุ้ยพี่น้องเว้ยเนาะ อ่ะอยู่ดีแม่ผู้ช่วยคนเนาะพี่น้องเนาะก็ สาเหตุก็เกิดจากกรุ๊ปพี่น้องเว้ยเนาะกรุ๊ปปิดหน้านี่แหละพี่น้องเว้ยเนาะโตปัญหาพี่น้องเว้ยเนาะ เอาอยู่ดีแม่ผู้ช่วยคนเด้อฝากเป็นก็ได้แชร์แรงเชียร์แรงใจสำหรับคลิปนี้สบายดี